C'est juste,
เชื่อมเสียงได้เลยค่ะตรงนี้ C'est juste un
c'est juste
juste un
un
verre
verre et il n'est pas
En
en cristal.
cristal
Cristal.
Écoute ฟังนะ นี่เธอฟังนะ Écoute Je te dis ฉันบอกเธอแล้วไงว่า ce n'est rien ไม่เป็นไร เพราะว่า ce n'est rien เท่ากับ c'est pas grave c'est juste un verre มันก็แค่แก้วใบเดียวน่ะ et il n'est pas en cristal แล้วมันก็ไม่ได้ทำมาจากคริสตัลด้วย
อ๋อ
ไม่ได้ทำมาจากคริสตัล การที่ใช้ en ตามด้วย material ต่างๆ แปลว่าทำมาจาก เช่น en or ทำมาจากทอง en argent ทำมาจากเงิน en bois ทำมาจากไม้ en diamant ทำมาจากเพชรen métal ทำมาจากเหล็กโลหะ métal ทำมาจากโลหะแล้วก็ en verre ทำมาจากแก้ว เป็นแก้วทำมาจากแก้ว อย่างเช่นหลอดอย่างเงี้ยหลอดอันนึง une paille อ่ะ une paille แปลว่าหลอดดูดใช่ไหมคะ แล้วเราก็แบบรักโลก une paille en métal อ่ะ เติม en métal เข้าไป une paille หลอดหนึ่งอัน เติม en métal หลอดที่ทำมาจากโลหะ en plastique en plastique มาจากพลาสติก en coton cotton coton en coton.